แต่ก่อนเนี่ยหูไวมากก็คาดการณ์ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หูดีจริงๆไม่ใช่ค่ะนอนไม่หลับนอนหลับไม่สนิทแต่ตอนนี้เขาบอกหูได้ยินทุกอย่างนะแต่หลับได้ลึกมากเลยให้คำปรึกษาฟรี หาที่ไหนอะคะ ชื่อนิภาพันธ์วงศ์ภัทรธิติค่ะทำงานเกี่ยวกับสถาบันการเงินค่ะอายุ56ปีนะคะเป็นสมาชิกสมบูรณ์เรียบร้อย 100% ค่ะ พอเราทานนวัตกรรมวัฒนชีวาเราก็กลายเป็นสมาชิกสมบูรณ์ 100% นะคะแล้วก็ได้รับข่าวสารข้อมูลได้จากผู้เชี่ยวชาญนักโภชนาการเภสัชกรตลอดจนบุคลากรที่ชำนาญทางด้านนี้โดยเฉพาะรวมทั้งนายแพทย์หลายท่านที่เข้ามาดูแลเราใกล้ชิดเหมือนอยู่ข้างบ้านเราเลยอะค่ะให้คำปรึกษาฟรี หาที่ไหนอะคะ คือการที่เราจะไปพบแพทย์เพื่อที่จะปรึกษาในเรื่องเล็กๆน้อยๆบางครั้งเนี่ยมันเสียเวลามากเกินไปและการเข้าถึงแพทย์ยากมากแต่การเป็นสมาชิกของวัฒนชีวาเนี่ยเราสามารถเข้าถึงข้อมูลเราสงสัยอะไรเราก็ถามทันทีอะค่ะบางทียังไม่ทันสงสัยคนอื่นเขาก็สงสัยมาก่อนแล้วเราก็ได้รับรู้แล้วก็ได้ศึกษาความรู้จากตรงนี้ด้วยแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนๆท่านอื่นตลอดจนญาติใกล้ชิดนะคะทำให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็จะมั่นใจว่าเราใช้วัฒนชีวาอย่างถูกต้องปลอดภัย คือเราไม่ใช่ขายตรงการขายตรงเนี่ยคือเราก็ไม่รู้ว่าผู้ที่ขายใช้หรือไม่ใช้แต่การที่เราแนะนำเขาเนี่ยเรารู้จากการใช้จริงคือถ้าไม่ดีเราก็ไม่มีความมั่นใจที่จะแนะนำคนใกล้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องแนะนำสิ่งดีๆถ่ายทอดสิ่งดีๆให้เขาเราก็ต้องมั่นใจ พอเขาทานไปเนี่ย feedback มันกลับมาเขาก็จะบอกเราเองจากปัญหาที่ไม่เคยบอกเลยนะคะนอนไม่หลับถ่ายไม่ออกแต่ก่อนเนี่ยหูไวมากก็คาดการณ์ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หูดีจริงๆไม่ใช่ค่ะนอนไม่หลับนอนหลับไม่สนิทแต่ตอนนี้เขาบอกหูได้ยินทุกอย่างนะแต่หลับได้ลึกมากเลยคุณภาพการนอนก็ดีขึ้นตื่นมาก็ไม่เบลอแล้วก็ไม่อารมณ์เสีย คือเขาทาน หลายอย่างมาเราไม่รู้เลยนะคะเขาได้ยินเราบอกว่าตัวเดียวพอเขาก็เลยลองจริงๆปรากฏลองจริงๆวันที่เราไปเจอเขาอะขอโทษนะคะกระปุกอะไรไม่รู้อะอย่างกับร้านขายยาเขายกให้คนอื่นหมดเลย มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่าแบบชื่นใจ แล้วก็รู้สึกว่า เราค้นพบแล้วนะสิ่งที่ทำให้ชีวิตคนอื่นเนี่ยดีขึ้นโดยเริ่มจากคนใกล้ตัวอย่าลังเลค่ะ